สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ต่ายอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะวันนี้เราเดินทางจากกรุงเทพมาเลย6ชั่วโมงนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วค่ะนี่คือจุดหมายปลายทางของเราตอนนี้ก็คือที่วัดศรีชุมค่ะที่นี่นะคะเป็น โบราณสถานที่สำคัญที่หนึ่งของจังหวัดสุโขทัยนะคะตั้งอยู่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วก็สถานที่ที่นี่นะคะยังถือว่าเป็นมรดกโลกอีกด้วยนะคะด้านในเดี๋ยวเตยจะพาทุกคนไปชมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านในนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุเกือบ700ปีนะคะ แล้วที่นี่ยังเป็นสถานที่สำคัญอีกหลายๆอย่างตามประวัติศาสตร์อีกด้วยเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในกันเนาะก่อนอื่นนะคะเราจะต้องซื้อบัตรก่อนนี่ค่ะโชว์ให้ดูบัตรก่อน20บาท ค่าธรรมเนียมในการเข้าชมโบราณสถานนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวโบราณสถานกรุณาแต่งกายสุภาพนะคะเสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้นต้องเปลี่ยนนะคะใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสถานที่เนาะตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวแต่จะพาทุกคนไปเที่ยวด้านในกันค่ะไป ตอนนี้นะคะจากแผนที่ของแผนประวัติศาสตร์อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเราอยู่ที่วัดศรีชุมตรงนี้ค่ะ นี่ จะอยู่ด้านนอกของกำแพงเนาะ ชุมคำว่าสีนะคะมาจากคำว่าสรีสรีที่หมายถึงว่าหมายถึงคำแปลว่าต้นโพดังนั้นคำนี้ก็คือสีชุมก็คือเหมือนกับสถานที่ที่มีต้นโพเยอะนะคะตรงนี้แล้วก็พระพุทธรูปสำคัญเลยที่อยู่ด้านในก็คือองค์พระพุทธอัจนะเดี๋ยวเราไปกราบท่านด้านในกัน ด้านหน้าบริเวณก่อนหน้าโบสถ์อะค่ะจะมีต้นมะม่วงยักษ์อยู่นะคะนี่ ใหญ่มาก แต่ก็ยืนอยู่ด้านหน้าของบริเวณโบสถ์นะคะที่มีพระพุทธอาจนะอยู่ด้านในก็คือองค์ใหญ่เนี่ยนะคะเป็นพระพุทธ ปางมารวิชัยเนาะหน้าตักกว้าง 11.30 เมตรแล้วก็มีความสูงอยู่ที่ 15 เมตรพระพุทธรูปองค์นี้นะคะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่ามีตำนานแล้วก็ความเชื่อแล้วก็กล่าวถึงว่าเป็นพระพุทธรูปพูดได้จริงๆตามประวัติศาสตร์จริงๆก็คือตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรนะคะเดินทางมาชุมนุมทัพนะคะที่วัดศรีชุมแห่งนี้เนาะแล้วก็เพื่อที่จะเดินทางไปรบที่ สวรรคโลกนะคะปราบกบฏแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนทหารเนี่ยไม่ค่อยมีกำลังใจอันนี้ตามเรื่องเล่านะคะไม่ค่อยมีกำลังใจแล้วก็จะแบบเหมือนกับต้องการที่จะปลุกต้องการที่จะเหมือนกับกระตุ้นให้ทหารเนี่ยมีกำลังใจเพื่อที่จะไปออกรบนะคะท่านก็เลยเป็นแบบสร้างเหมือนกับเป็นกุศโลบายขึ้นมาแล้วก็เหมือนทำเป็นแบบ พิธีเสี่ยงทายอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบว่าถ้าเกิดว่า ออกรบครั้งนี้ชนะเนี่ยก็คือให้พระพุทธรูปพูดได้แต่ถ้าเกิดว่าออกรบแล้วแพ้อย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องไม่มีเสียงอะไรออกมาตรงนั้นก็คือมีพระพุทธรูปก็คือเปล่งเสียงออกมาทำให้ทหารเนี่ยฮึกเหิมเป็นอย่างมากแล้วก็ทำให้ทหารเนี่ยมีกำลังใจในการออกรบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่านองค์สมเด็จพระนเรศเนี่ยก็คือให้ทหารเนี่ยแหละปีนขึ้นไปด้านหลังเศียรของพระพุทธอาจนะแล้วก็ เปล่งเสียงออกมาทำให้ทหารเนี่ยมีกำลังใจในการออกรบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยค่ะก็เลยเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าเป็นพระพุทธรูปพูดได้ 100 ปี อันนี้พระอาจนะเนี่ยสันนิษฐานว่าสร้างเมื่อ700 ปีมาแล้ว
อืม
แล้วก็ภาพถ่ายอันนี้เป็นภาพถ่ายเมื่อปี 2496 เพราะว่าที่เนี่ยมีการบูรณะตั้งแต่สมัยจอมพลป. 2497 ถึง 2499 นี่จะเป็น อันนี้คือระหว่างของการบูรณะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะ move จากที่นี่วัดศรีชุมไปที่วัดสะพานหินตรงนี้นะคะ ตามคำแนะนำของคุณเจ้าหน้าที่
ขอบคุณนะครับ <laughs> ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาที่วัดสะพานหินนะคะ เพื่อที่จะไปกราบพระพุทธรูปองค์ยืนที่อยู่ด้านบนเนาะ ตรงนี้ก็คือความสูงประมาณ 200 เมตร วัดนี้เรียกชื่อว่าสะพานหินตามนี้เลยค่ะ ทางเดินทางขึ้นที่ใช้หินทำเป็นทางลาดขึ้นไปนะคะไปเราเดินขึ้นไปข้างบนกัน
จะถึงแล้ว
ไป ใกล้ถึงแล้วค่ะ 200 เมตรเองเนาะ <laughs> แอบหอบเบาๆ มาเราถึงแล้ว
แล้วเดินขึ้นมาทางเป็นยังไง นี่
นี่ค่ะโอ้ เป็นบันไดหินขึ้นมา วันนี้วิวสวยมากค่ะทุกคน แล้วก็ขึ้นมาก็สมกับที่เราเดินขึ้นมาเลยนะคะ พระพุทธรูปเป็นองค์ปางยืนสูงประมาณ 15 เมตรเนาะ จะ ให้อยากให้ทุกคนดูคือศิลปะสมัยสุโขทัยเนี่ย การปั้นหรือเขาเรียกอะไรประติมากรรมเหรอหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เราก็พูดไม่ถูกเนาะแต่แบบพระพุทธรูปอะค่ะให้ดูที่พระหัตถ์หรือว่านิ้วมือของพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยเนี่ยจะสังเกตง่ายๆเห็น เกือบทุกที่เลยคือจะเป็นแบบ นิ้วมือจะเรียวสวยสวยงามมีความอ่อนช้อยของศิลปะสมัยนี้มากๆนะคะ โดยเฉพาะตรงบริเวณนิ้วมือแล้วก็พระหัตถ์ของพระองค์หูใบหูเนี่ยจะเรียวสวยจะมีความอ่อนช้อยดูแล้วแบบสบายตานุ่มนวล สวยงามค่ะ ก็สำหรับ 1 วันสั้นๆในวันนี้นะคะ ของต่ายที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีๆของต่ายเลยกับเพื่อนๆเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้เราได้เดินทางมาที่วัดศรีชุมเนาะเป็นวัดแรกเนาะแล้วก็ได้ไปกราบนะคะ องค์พระพุทธอจนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เป็น มรดกโลกนะคะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆให้มาเที่ยวชมกันเยอะๆ แล้วก็เราก็เดินทางมาที่นี่ต่อเลยค่ะ ที่วัดสะพานหินมาชมนะคะ พระพุทธรูปปางยืนองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มพระอาทิตย์ตกแล้วเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แต่จะไปหาที่พักพักผ่อนเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะไปลุยกันที่เขาหลวงสุโขทัยกันค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะว่าทริปเขาหลวงสุโขทัยจะสนุกสุดมันยังไง เพื่อนๆจะตามมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย